สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนในช่อง Janehelloz เก้าสิบ อีกแล้วนะคะ วันนี้มาเปียสองแกะแบบนี้เลยเนาะก็ เป็นไปไม่ได้เป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นั่นก็คือการแต่งหน้าในลุคของการไปโรงเรียนเนาะแต่งหน้าลุคของนักเรียนเด็กมัธยมนะคะ ก็พอดีเจอชุดนักเรียนในช่วงมัธยมก็เลยเอามาแต่งลุคนี้ให้น้องๆได้ดูกันไปเป็นแนวทางนะ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับน้องๆที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ที่จะแต่งหน้าไปโรงเรียนเนาะเพราะว่า อย่างที่รู้ๆกันก็คือมันไม่ถูกระเบียบแล้วก็มันไม่ค่อยสมวัยเท่าไหร่แต่มันก็ห้ามกันไม่ได้นะก็ยังไงก็ เอาแนวทางไป แต่งหน้าละกันให้ครูจับไม่ได้นะคะ ก็ให้ถูกระเบียบให้เป็นแนวทางละกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้จะแต่งหน้าไงค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะกลับกันมาที่หน้าสดนะคะ ก็ สิ่งแรกก็คือน้องๆควรจะทาพวก สกินแคร์ที่น้องๆใช้อยู่เนาะก็ทาไปเลยให้เรียบร้อยนะคะ ก็ต่อมาเนี่ยจะลงกันแดดนะคะ ก็น้องๆมีกันแดดตัวไหนก็ลงกันแดดตัวนั้นเลย ส่วนพี่จะใช้ตัว Biore ยู วี เอ่อ Color Control ซี ซี Milk นะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก ห้าสิบ plus พี เอ สี่บวก ตัวนี้ก็อย่าใช้เยอะนะ เพราะว่าเขาจะเป็น ซี ซี แล้วก็ มันจะทำให้หน้าเราดูเนียนเกินไป อาจารย์อาจจะจับได้ก็ได้นะคะ ก็เขย่าก่อนใช้นะคะ ก็ เทไปเลยบนฝ่ามือแบบนี้ ใช้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แต้ม ไปเลย เขาก็จะช่วยปรับสภาพ สีผิวของน้องๆนะ ให้ สีผิวสม่ำเสมอ แล้วก็มีกันแดดมากยิ่งกันแดดให้ด้วย โอเค เกลี่ยทั่วหน้ามันก็จะยังเหลืออยู่บนฝ่ามือนะคะ ก็ให้น้องๆใช้มาป้ายบริเวณใต้ตานิดนึง แบบเด็กๆเนาะก็จะนอนดึกใช่ไหม เล่นโทรศัพท์ใต้ตาก็จะคล้ำ โอเค เกลี่ยให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมา เราจะลงแก้มแบบจับไม่ได้นะ ก็คือแบบแอบมีแก้มที่ดูระเรื่อระเรื่อนิดนึงนะคะ วันนี้เจจะใช้ gel tint for Lip and Cheek นะ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ ฝากเพื่อนๆไปติดตามกันได้ เป็นเจลที่สีของตัวนี้เขาไม่ค่อยได้ชัดมาก ก็น้องๆก็ค่อยๆแตะไปนะ บนแก้มเลย แล้วก็ค่อยเอานิ้วเกลี่ยๆนะคะให้แก้มเราดูละเลื่อละเลื่อพอนะ อย่าลงเยอะมาก เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นลิงนะคะ อาจารย์ก็จะจับได้ด้วย ให้ดูแก้มใสๆ เด็กๆ น่ารักน่ารักก็พอนะ โอเค เราได้แก้มเสร็จแล้ว เราจะมาลงแป้งกันนะคะ แป้งที่วันนี้พี่จะใช้นั่นก็คือตัว The Lift ธนาคาร ตัวนี้มีขายในเซเว่นนะ เป็นแป้งฝุ่นธนาคารที่จะเอามาใช้เซตนะคะ น้องๆก็ถ้ามีแป้งฝุ่นธรรมดาก็ใช้แป้งฝุ่นธรรมดาก็ได้ ก็จะใช้กับพัฟฟองน้ำของเรานะ อันเน่าๆ ค่อยๆกดซับไปเลย แป้งแต่แต่แป้งตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้สีที่ชัดเจนนะคะ ก็ทาไปแล้วน่าจะนวลๆนิดนึง เราก็ไม่ต้องลงเยอะมากนะอย่าลืมลงคอนะคะ น้องๆ สังเกตจากคอนะว่าคอเราจะดำกว่าหน้านะ มันไม่โอเคนะคะ เดี๋ยวหน้าจะลอย โอเค ผิวหน้าเราเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ต่อไปนะคะ พี่ก็จะไปที่คิ้วนะ คิ้วพี่ขอแนะนำให้เป็นตัวชนิดฝุ่นดีกว่านะคะ ดีกว่าดินสอหรือว่าเป็นตัวออโต้ใดๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คิ้วเราดูแข็งจนเกินไป ถ้าเป็นแบบฝุ่นเนี่ย มันจะทำให้คิ้วเราดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ก็อันนี้เราจะใช้ตัวเดิมที่เคยใช้ปกตินะคะ ก็คือ All About Face เนาะ ตัวนี้ก็ราคาถูกนะคะ เก้าสิบเก้า บาท ก็หาซื้อได้ที่โลตัสนะคะ ก็เขียนตามรูปคิ้วน้องๆไปเลย ใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นใช้สีฝุ่นหรือสีคิ้วที่ใกล้เคียงกับสีผมมากๆนะ อย่าดูให้มันเด่นมาก อย่างเช่นน้องๆยังทำสีผมไม่ได้ก็จะสีดำใช่ไหมผมอะ ก็ควรจะใช้เขียนคิ้วให้ดูเป็นสีเทาๆ หรือไม่ก็สีออกดำนิดนึงนะ เพื่อความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่ ดูไม่ ดูไม่ ไม่หลอกอะ เออนะ ก็ลงไปเลยบนคิ้ว ลงแบบไม่ได้ตั้งใจนะ อันนี้เรามีคิ้วอยู่แล้ว เราก็เลย เป็นทรงนิดนึงนะคะ แบบบางทีเนี่ยเจนไปเห็นแบบน้องๆบางคนอะ เจนขึ้นรถเมล์ใช่ไหมก็เจอแบบน้องๆบางคนเขียนคิ้วเป๊ะกว่าเจนอีกเวลาเจนไปทำงานอะ เขียนคิ้วเป๊ะมากคือเดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนเขายังให้แต่งหน้าอยู่หรือเปล่า เอ่อขอบอกไว้ก่อนคือการแต่งหน้า ไปโรงเรียนเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่แต่เอ่อเดี๋ยวนี้ก็ห้ามกันไม่ได้เนาะตอนเราเรายังมีเลยที่แบบแอบทาลิปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยปัดแก้มนิดนึงมันก็ยังมีนะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยอยากแนะนำนะคะในการไปเรียนในวัยที่เป็นวัยประถมมัธยมเงี้ยเรายังไม่สมควรที่จะไปแต่งหน้าสักเท่าไหร่เนาะเราเก็บเอาไว้มาสวยตอนมหาลัยดีกว่า แต่ว่าก็ถ้าอยากแต่งหน้าก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้ไปแต่งเอาแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็ใช้ตัวแปรงปุ้มๆหรือไม่ก็นิ้วมือนี่แหละ ในการเกลี่ยหัวคิ้วนิดนึง โอเคแล้วก็ได้คิ้วที่ดูเป็นธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วถ้า จะปัดคิ้วนะแนะนำให้ปัดคิ้วโดยใช้เจลใสนะคะเป็นปัดคิ้วเจลใสที่เคยรีวิวเป็น favorite ไปแล้วก็คือ Eyebrow Gel นะคะเป็นสีใสแบบนี้ซื้อที่ไดโซหกสิบบาทก็ปัดบริเวณคิ้วนิดนึงให้ดูแบบขนตั้งๆดูเป็นธรรมชาติหน่อยมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะ อย่าใช้ตัวมัสคาร่าที่เป็นสีคิ้วนะเพราะไม่งั้นมันจะทำให้เราดูคิ้วเราดูเวอร์มากเกินไปอาจารย์ก็จะจับได้นะคะ ต่อไปไป ดัดขนตา ดัดขนตานะก็ ดัดขนตาตามภาษาน้องๆเลย แนะนำให้ดัดขนตามากกว่าการปัดขนตานะเราจะไม่ปัดมัสคาร่าใดๆทั้งสิ้น ดัดขนตาเรียบร้อยแล้วสุดท้ายแล้วคือทาปากนิดนึงนะคะวันนี้ก็จะใช้ติ้นตัวเดิมเมื่อกี้ที่เราทาแก้มไปนี่แหละแตะบริเวณด้านในปากนิดนึง แบบนี้ แล้วก็ใช้ลิปมันนะคะลูคัสปาปาวหรือลิปมันอะไรก็ได้ที่น้องๆมีนะคะก็ทาทับไปเลยเพื่อเป็นการบำรุงปากด้วยแล้วก็ แบบนี้ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแต่งหน้าไปเรียน ค่ะ ก็แต่งหน้าในลุคของนักเรียนแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามช่อง Janehelloz90 นะคะ มี FanPage ด้วย ก็ Janehelloz90 ฝากเพื่อนๆติดตามนะ เดี๋ยวเจนจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างของลิงก์ info ด้านล่างนะคะ ก็ฝากไปกดติดตามกันได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ลงคลิปวิดีโอเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย